นี่คือวัวหันนะครับทุกคนเป็นวัวแบบวัวเลยวัวแบบวัว นี่นะเขาจะสไลด์เนื้อจากตัววัว ลงมาด้านล่างแบบนี้เขาจะมีฟอยล์รองพร้อมกับน้ำหมักของเขานะเนื้อนะฮะจะข้างในนี่จะชมพูชมพูหน่อยนะ มันจะมีความนุ่มนะคุณนี่คือซีฟู้ด สีแบบสดๆนะ ข้นมากน้ำจิ้มอะไรเนี่ย ข้นเกิน ใครจะไปคิดอะว่าเนื้อย่างกับซีฟู้ดมันจะเข้ากันขนาดนี้ สวัสดีกุ้งครับทุกคนวันนี้ยูซุปมาเที่ยวงานมัสยิดมหานาคนะครับผมก็มาสะดุดตากับร้านร้านหนึ่งครับ คุณเห็นไหมมันคืออะไร นี่คือวัวหันนะครับทุกคนเป็นวัวแบบวัวเลยวัวแบบวัว สีสันนี่คือหน้าตาน่าทานมากเห็นแบบคนในงานที่มาเดินเนี่ยถ่ายรูปไอ้ลงสตอรี่เยอะเกินนะฮะเลยมาดูซิว่าเอ๊ะมันเป็นเมนูยังไงนี่นะฮะเขาจะสไลด์เนื้อจากตัววัว ลงมาด้านล่างแบบนี้เขาจะมีฟอยล์รองพร้อมกับน้ำหมักของเขานะตัวเตาที่เขาย่างนี่เป็นเตาถ่านด้วยนะกลิ่นนี่จะค่อนข้างหอมมาก เมื่อกี้เจอบังเจ้าของบูธเขาบอกว่าน้ำหมักของเขาเนี่ยทำยากมากนะครับผมและเขาไม่ได้ออกงานแบบนี้บ่อยๆส่วนมากจะออกงานตามต่างจังหวัดนะนี่คือกรุงเทพรอบที่2ที่เขามา เลยอยากให้แฟนเพจมาดูความน่าทานของเขา เนี่ยกำลังเดือดๆเลยนะครับผมถ้าใครที่นิยมทานเนื้อมาจุดนี้เนี่ยจิ้มได้เลยคุณอยากทานจุดไหนถ้าคนเล่นเนื้อเป็นจะรู้เลยนะนี่ครับคนเขากำลังสไลด์เลยนะฮะ นี่ เนื้อนะฮะจะข้างในนี่จะชมพูชมพูหน่อยนะ มันจะมีความนุ่มนะคุณยิ่งส่วนไหนที่มีมันนะมันคือที่สุดแล้วฮะผมของเนื้อวัว ไม่รู้ว่ามีแฟนเพจมาการคนไหนที่ดูคลิปนี้อยู่เคยเห็นร้านประเภทนี้บ้างหรือเปล่านะครับผมถ้าต่างจังหวัดเนี่ยน่าจะมีคุ้นเคยกันบ้างแต่สำหรับยูซุปนี่คือครั้งที่2ที่เห็นนะก็คือร้านบังเขาเนี่ยแหละกับร้านวัวหันนิดาบีฟนะครับผมนานๆเขาจะมาเอาวัวหันเนี่ยมาให้พี่น้องมุสลิมได้ทองทานนะเดี๋ยววันนี้เราจะมีโอกาสได้ทานไหมมีสิต้องมี <laughs> ต้องมีนะอยู่มากันมาแล้วต้องลองทานนะฮะขอลองชิมหน่อยแล้วกัน
เดี๋ยวลองชิมแป๊บนึงบ้างเดี๋ยว
เดี๋ยวเอาส่วนนี้ให้ชิมนะ นี่ดู คุณเอ้ยกลิ่นหอมมากคุณนี่อันนี้แบบมีเดียมแรนะฮะจะทานแบบไม่จิ้มก่อนนะครับคุณดูเนื้อชมพูเชียวติดมันด้วยบิสมิลลาห์ครับ ยังไม่จิ้มก็เด็ดนะเนี่ยเอาจริงๆแล้วเนื้อเด้งสู้ฟันมันแตกในปากหอมมากคุณ อันนี้น้ำจิ้มอะไรจ๊ะเนี่ย
น้ำจิ้มแจ่วเหมือนน้ำจิ้มแจ่วอะ
เหมือนน้ำจิ้มแจ่วนะคุณ
เป็นน้ำจิ้มแจ่วก็แล้วกัน
นี่ ดู ไม่ได้เผ็ดจนเกินไปนะครับผม
แซ่บๆเปรี้ยวๆเลย
แซ่บๆ
เลิศ
อีกชิ้นเหรอวะ
ลองจิ้มซีฟู้ดอีกอันหนึ่ง
อ่ะขออนุญาตจ้า
ชอบชิ้นไหนจิ้มเอาเลย
เหมือนมีคณะกรรมการยืนดูอยู่เยอะแล้วตอนนี้ <laughs> นะฮะนี่คือซีฟู้ด สีแบบสดๆนะ ข้นมากน้ำจิ้มอะไรเนี่ย ข้นเกิน
ลาเพราะวันไหนก็ มีเดี๋ยว
ไม่เคยเจอซีฟู้ดที่แซ่บเท่าขนาดนี้มาก่อนใครจะไปคิดอะว่าเนื้อย่างกับซีฟู้ดมันจะเข้ากันขนาดนี้ ถ้าคุณยังไม่เคยลองคือคุณพลาดมากๆดังนั้นเดี๋ยวจะให้ ใครสักคนหนึ่งมาฝากร้านหน่อยนะสำหรับใครที่อยากลิ้มลองความอร่อยนะครับผมเดี๋ยวให้บังเชิญชวนคนดูหน่อยดีกว่าครับ
ครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ผมเจ้าของ วัวหันนิดาบีฟ
พูดนิดนึงค่ะว่าวัวหันเราเนี่ยพิเศษกว่ายังไง
ที่เด็ดคือ น้ำจิ้มแล้วก็ทั้งตัวแหละอร่อยว่างั้นเถอะ ใครชิมก็ติดใจก็มีรอบสองรอบสามตอนนี้มันชักเยอะแล้วก็คือ
พ่อค้าบอกไม่เอาเยอะ
เอาน้อยๆแต่ว่าขอให้อร่อยอะแหละ
ได้ครับผมยังไงก็นะฮะใครที่จะจัดงานอีเวนต์หรืองานทำบุญต่างๆนานา ติดต่อเข้ามาหาบังเขาได้นะฮะสอบถามพูดคุยเรื่องคิวก่อนเพราะงานบังค่อนข้างเยอะนะฮะ เชื่อว่าไปที่ไหนก็เป็นไฮไลท์แน่นอนสำหรับร้านนี้ฝากร้านนี้ไว้ด้วยครับผมมากันมาถึงแล้วครับแล้วตอนนี้มากันมีแอปพลิเคชันแล้วนะผมโหลดฟรีทั้ง Android iOS ยูซุปทิ้งลิงก์ไว้แล้วคุณอยู่ในประเทศไทยคุณเจอร้านฮาลาลใกล้ตัวแน่นอนอนาคตมี Delivery แล้วนะจ๊ะไปโหลดกันด้วยจ้าเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีกุ้ม